สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโชคชัย2นะคะ โชคชัย1หรือโชคชัย2นะอ๋อโชคชัย1วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านโชคชัย1นะคะ ทุกคนมาดูบ้านนะคะ นี่เรามาดูบ้านหลังหัวมุมนะคะ ทุกคนหัวมุมนี่นะ อันนี้จะมาดูเพื่อสำหรับเช่านะคะ ทุกคนเป็นบ้านชั้นเดียวนะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับห้างเดอะชิลนะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ โอเค ห้องเล็ก ห้องเล็กค่ะเป็นห้องนอนนะคะ นี่ทุกคนค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่คือ ครัวด้านหลัง โอเคตรงนี้มีอีกหลังหนึ่งนะคะ ทุกคนมีสองหลังนะคะ สวนด้านนอกโหนี่อีกหนึ่งหลังนะคะเอาเนื้อราดข้าวไข่ดาวนะจ๊ะ มาอีกแล้วร้านประจำของไอรินหน้าโรงเรียนนะเนี่ย
ตอนมีโรงเรียนยังไม่เคยมากินเลย
ใกล้โรงเรียนสาธิตนะคะ น้องๆมากินที่นี่นะ อร่อยมากเลยนะจ๊ะ มาแล้วจ้าไข่เจียวหมูสับร้อนๆพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะคุณผู้ชม
ป้ากินโหมา
โอ้โห อร่อยไหมคะไอริน
ยังไม่กินเลย
อร่อยไหม
อืม ทักไปหาแสงยัง
พริกน้ำปลานะจ๊ะพี่น้องเราจะใส่แบบแค่นี้นะทุกคนจ๋าแบบเพิ่มรสชาติเนาะโอเคมากินด้วยกันเลยจ้า ข้าวไข่เจียวหมูสับนะคะ ทุกคน อัพจุ้งไข่เจียวร้อนๆจ้า ผมมองเลยปิดฝาเติมหน่อยนะนี่พริกน้ำปลานะคะ ทุกคน วันนี้มาดูบ้านนะคะ ที่โชคชัย1นะคะ ทุกคนก็เลยแวะทานข้าวนิดนึงเนาะก่อนที่เราจะไปซื้อของกันนะทุกคนลองท้องก่อนด้วยข้าวไข่เจียวหมูสับ ขอซอสหน่อยนะคะ
เพราะอะไร
ซอสพริกซอสพริก เราจะใส่ซอสพริกนิดนึงนะทุกคนจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวนะ โอ้ จะเข้ากันนะจ๊ะทุกคน ซอสพริก ซอสมะเขือเทศด้วยราดลงไปนะจ๊ะ อืม
บ้านใหม่สูงมากเลยนะ นี่2/95เนี่ย สูงกว่าหลังอื่นเลย
อืม อร่อยมากเลย คิดถึงหลานสาวเลยชอบกินไข่เจียว พยายาม เจอพริก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ไข่เจียวอร่อย ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนจะขอตัวไปทานให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย